สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุปรียาบุญวงศ์ ครูกศน.ตำบลบ้านแยง ขอนำเสนอผลงาน Best Practice ชื่อผลงาน แนวปฏิบัติที่ดี ฮอร์โมนไข่ปลอดภัย ผลผลิตดกไร้สารเคมี ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากการที่ได้เข้าร่วมเวทีประชาคมหมู่ที่สอง บ้านหนองหิน พบว่าปัญหาพืชสวนที่เพาะปลูกไว้มักมีผลผลิตน้อยและมีขนาดเล็ก ทำให้ไม่พอต่อการจำหน่าย ประชาชนจึงต้องการเพิ่มผลผลิตโดยที่ไม่ใช้สารเคมีที่มีราคาแพง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ กศน.ตำบลบ้านแยง จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการ ฝึกอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำฮอร์โมนไข่ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนในการทำฮอร์โมนไข่ ไว้ใช้ในการเพิ่มผลผลิต เป็นการลดการใช้สารเคมีที่มีราคาแพง และอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้ปลอดภัยในการรับประทานพืชผักที่เพาะปลูกอีกด้วย โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายและลดการใช้สารเคมีที่มีราคาแพงในการทำฮอร์โมนไข่ สอง เพื่อความปลอดภัยในการรับประทานพืชผักที่เพาะปลูกจากสารเคมีซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เป้าหมายของการดำเนินการ เชิงปริมาณ ประชาชนบ้านหนองหินจำนวน สิบสอง คน เชิงคุณภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถปฏิบัติการทำฮอร์โมนไข่ และนำไปใช้เพิ่มผลผลิตในครอบครัวได้ กระบวนการดำเนินงาน โครงการฝึกอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำฮอร์โมนไข่ครั้งนี้ ดำเนินการตามแนวทางวงจรคุณภาพของเดมมิง Deming Cycle หรือ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ด้านการวางแผน จากการได้เข้าร่วมเวทีประชาคม ครูและผู้เข้าร่วมโครงการ ร่วมกันศึกษาสภาพปัญหาและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำมาวางแผนจัดกิจกรรม ที่สอดคล้องกับสภาพบริบท ศักยภาพของชุมชน ปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของคนในชุมชน จากนั้นประชุมวางแผนการดำเนินงาน ชี้แจงวัตถุประสงค์ ผลที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับ ทำให้มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวน สิบสอง คน กำหนดวันเวลาในการจัดกิจกรรมโครงการ พร้อมทั้งวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดเตรียมสื่อ วัสดุอุปกรณ์ ครูกศน.จัดทำโครงการเสนอต่อผู้บริหาร ด้านการดำเนินงาน ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผนงานที่กำหนด โดยมีวิธีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมการทำฮอร์โมนไข่ โดยวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ขั้นตอนการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ขั้นตอนการผสมส่วนผสมต่างๆ ขั้นตอนการนำไปใช้และติดตามผลหลังฉีดพ่น สอง ฝึกปฏิบัติผู้เข้าร่วมโครงการ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการฝึกปฏิบัติ จากนั้นนำวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาเป็นส่วนผสมหลักในการทำฮอร์โมนไข่ โดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ตอกไข่ลงในขวด เขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน เติมนมเปรี้ยวและน้ำตาลทรายแดงอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เขย่าให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้สามวัน ก็จะสามารถนำไปใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชในครอบครัวได้ ด้านการตรวจสอบและประเมินผล หนึ่ง ประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจ ต่อโครงการฝึกอบรม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำฮอร์โมนไข่ เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป สอง ติดตามผลหลังฉีดพ่น สังเกตหลังฉีดพ่นตามแบบติดตามผลหลังการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ ด้านการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงาน หลังการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่กับพืชสวนแล้ว ได้บันทึกผลการสังเกตพบว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้แต่ยังไม่เพียงพอ จึงต้องหาวิธีใหม่ หรือสูตรใหม่ในการทำฮอร์โมนไข่ ที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้มากกว่านี้ ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงาน โครงการฝึกอบรม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำฮอร์โมนไข่ วิทยากรได้บรรยายให้ความรู้เป็นลำดับขั้นตอน และให้ผู้เข้าร่วมโครงการฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งสามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ ดังนี้ หนึ่ง ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้และทักษะสามารถปฏิบัติการทำฮอร์โมนไข่ได้จำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถปฏิบัติการทำฮอร์โมนไข่ และนำไปใช้เพิ่มผลผลิตในครอบครัวได้จำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ กลยุทธ์หรือปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ การมีส่วนร่วมของครูและผู้เข้าร่วมโครงการ ในการศึกษาสภาพปัญหาและการวิเคราะห์ข้อมูล นำความต้องการของคนในชุมชน มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วม ในการปฏิบัติตามขั้นตอน กระบวนการต่างๆ สามารถนำไปใช้ได้จริง จนบรรลุตามเป้าหมายที่ต้องการได้ ประโยชน์ที่ได้รับและการเผยแพร่ ประโยชน์ที่ได้รับ สามารถลดค่าใช้จ่ายและลดการใช้สารเคมีที่มีราคาแพง ในการเพิ่มผลผลิตและเร่งการเจริญเติบโตของพืช การเผยแพร่ จัดทำเอกสารเผยแพร่ในห้องสมุดประชาชนอำเภอนครไทย และกศน.ตำบลทั้ง สิบเอ็ด ตำบล พร้อมทั้งขยายผลการทำฮอร์โมนไข่ ไปยังหมู่บ้านอื่น ๆ ให้ครบทุกหมู่บ้านในตำบลบ้านแยง ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ปัญหาอุปสรรค หลังการฉีดพ่นฮอร์โมนไข่กับพืชสวนแล้ว ได้บันทึกผลการสังเกตพบว่า สามารถเพิ่มผลผลิตได้ แต่ยังไม่เพียงพอ ข้อเสนอแนะ ต้องหาวิธีใหม่หรือสูตรใหม่ในการทำฮอร์โมนไข่ที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้มากกว่านี้ ดิฉัน นางสุปรียาบุญวงศ์ ครูกศน.ตำบลบ้านแยง ขอจบการนำเสนอ Best Practice ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ